วิธีล้างขยะแอป ยูทูป ทำง่ายๆ ช่วยมือถือทำงานเร็วขึ้น ใช้นิ้วกดค้างที่แอป ยูทูป แล้วแตะที่ข้อมูลแอป ต่อไปแตะที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล แตะที่ล้างแคชหรือไฟล์ขยะนั่นเองนะครับ จากนั้นแตะที่ปุ่มมือถือเส้น 3 เส้นแนวนอน แล้วแตะที่ปิดทั้งหมดนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแตะเข้าไปที่แอป ยูทูป ให้เราสังเกตประวัติการเข้าชม เราสามารถเลื่อนดูได้นะครับ หลายๆท่านตั้งแต่ใช้ เฟสบุ๊ค มา อาจจะไม่เคยล้าง ให้เราแตะที่ดูทั้งหมด ต่อไปแตะที่จุด 3 จุดแนวตั้งขวามือบนสุด แล้วแตะที่ล้างประวัติการดูทั้งหมด สุดท้ายแตะที่ล้างประวัติการดู แค่นี้แอปและมือถือของเราก็จะเร็วขึ้นนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ